สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ โดยสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนมาโดยตลอด ทั้งนี้เพื่อให้เกิดพัฒนาและความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคง เป็นที่นิยมของผู้ปกครองและศิษย์เก่า อันเนื่องจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี มีรากฐานที่มั่นคง มีเอกลักษณ์ตามมาตรฐานของโรงเรียนในเครือมูลนิธิเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะด้านการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม ความเป็นเลิศทางวิชาการ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และมีทักษะด้านภาษา ด้านคอมพิวเตอร์ ดนตรี และกีฬา ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง โดยการส่งบุตรหลานเข้ามารับการอบรมสั่งสอนอย่างต่อเนื่อง ดังวัตถุประสงค์ที่สมาคมได้ตั้งไว้ 1. สมาคมร่วมมือกับรัฐบาล องค์กร หรือนิติบุคคล ในอันที่จะส่งเสริมให้นักเรียนที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนมีความรู้ มีความประพฤติดี มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง 2. สมาคมเป็นผู้ประสานความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ปกครองและครู ให้เกิดความร่วมมือในอันที่จะส่งเสริมการศึกษา ศีลธรรม วัฒนธรรม และสวัสดิภาพของนักเรียน 3. สมาคมให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นและประสบการณ์ ระหว่างผู้ปกครองและครู ในด้านที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ของนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียน ในกิจการที่จะเกิดประโยชน์ร่วมกัน รวมทั้งให้คำแนะนำในการศึกษา ด้านอาชีพในอนาคตของนักเรียน 4. สมาคมเป็นผู้ส่งเสริมความเจริญให้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี 5. ส่งเสริมความเจริญในการศึกษาของนักเรียนและสวัสดิการของครู 6. ส่งเสริมสามัคคีธรรมและผดุงเกียรติของมวลสมาชิก 7. ส่งเสริมการบันเทิง การกีฬา และการพักผ่อนหย่อนใจของนักเรียนและครู 8. อุดหนุนและให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนและครูของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี 9. สนับสนุนและร่วมมือกับโรงเรียนนักเรียน ผู้ที่เคยศึกษาอยู่ในโรงเรียน และบรรดาสมาชิกซึ่งผู้ที่เคยศึกษาอยู่ในโรงเรียนได้จัดตั้งขึ้น ในการส่งเสริมเผยแพร่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ทั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง จากวัตถุประสงค์ดังกล่าว สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้มีการดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ 1. ด้านการสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนและผู้ปกครองและครู 1.1 ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้อง Dome of Wisdom ในวันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 มติที่ประชุมสมาคมให้การสนับสนุนปรับปรุงห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา 1.2 ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้อง Dome of Wisdom โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ในโอกาสนี้สมาคมสนับสนุนจัดหาชุดตรวจ COVID-19 Antigen Test Self Test Kit 1,500 ชุด 1.3 ภราดา ดร.อาวุธศิลาเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้แทนคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการ และผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ร่วมอวยพรและแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณธีรชัยจึงวิวัฒนาพร นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี 1.4 พิธีไหว้พระรับศีลทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณร 29 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันชาติและวันพ่อ 1.5 ในวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ร่วมมอบถุงยางชีพให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและประสบอุทกภัยน้ำท่วม ณ ชุมชนกุดคูน เทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน 160 ถุง และชุมชนบ้านทับไทยเทศบาลจระแมจำนวน 80 ถุง 1.6 ผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครู ผู้แทนศิษย์เก่า และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม พิธีกรรมเสกรูปปั้นบีเอตะโดยมีคณะภราดาในวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2565 ณ บริเวณหน้าตึกอาคารเซนต์แมรี่ 1.7 คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ACU Christmas Fair 2021 ณ ลานกิจกรรมหน้าอาคาร EPP โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีในวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 2564 1.8 โรงทานอัสสัมชัญอุบลราชธานีทำดีเพื่อพ่อแบ่งปันต่อด้วยใจ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 1.9 คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครู ร่วมจัดงาน ACU Night 2020 ราตรีสัมพันธ์ อัสสัมชัญวาไรตี้ ACU Variety Night วันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 1.10 คณะกรรมการบริหารสมาคม ผู้แทนคณะกรรมการบริหารสมาคมโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ร่วมพิธีเทิดเกียรติ และลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ในวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ณ ห้องประชุมเดอะมงฟอร์ต โดยได้รับเกียรติจากนางสาวสมปรารถนา วิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธี 2. ขั้นตอนการสรรหานายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคม จากข้อบังคับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี หมวด 4 ว่าด้วยกรรมการสมาคม 2.1 ต้องเป็นสมาชิกสามัญจำนวน 15 คนที่ไม่ใช่ครูจำนวน 8 คน และจากครูจำนวน 4 คน รวม 12 คน อธิการครูใหญ่และรองครูใหญ่ หรือผู้ช่วยครูใหญ่ให้เป็นอุปนายกคนที่ 1 คนที่ 2 และคนที่ 3 ตามลำดับโดยตำแหน่ง 2.2 บุคคลที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการสมาคม จะต้องอยู่ในที่ประชุมขณะที่มีการเลือกตั้งโดยดำรงตำแหน่งนายกสมาคม เลขาธิการ เหรัญญิก สารณียกร นายทะเบียน และตำแหน่งอื่น ๆ ตามที่เห็นสมควร ยกเว้นตำแหน่งอุปนายก 2.3 อุปนายกสมาคมเป็นผู้ช่วยเหลือนายกสมาคมตามที่ได้รับมอบหมาย 2.4 ในกรณีที่นายกสมาคมพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ให้อุปนายกที่ 1 รักษาการแทนก่อนครบตามกำหนดวาระ 2.5 เลขาธิการสมาคมเป็นเลขาธิการที่ประชุมคณะกรรมการ 2.6 คณะกรรมการสมาคมมีสิทธิ์เชิญสมาชิกให้เป็นกรรมการที่ปรึกษาได้แต่ต้องไม่เกิน 10 คน 2.7 คณะกรรมการสมาคมดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี นับตั้งแต่วันที่รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ ขอขอบคุณในความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการบริหารสมาคมครูและผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจในการทำกิจกรรมทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้โรงเรียนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในวงกว้างมากขึ้น และหวังว่าเป็นอย่างยิ่ง ทางสมาคมผู้ปกครองครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี จะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านไปตลอด ขอบคุณครับ
ACU Designing Your Better Tomorrow.